ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนอำเภอกุดข้าวปุ้นจะตั้ง อยู่ที่หมู่ 1 บ้านแก่งเค็ง ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของ ดินปุ๋ยในชุมชน เนื่องจากว่า เกษตรกรในบ้านเรามีปัญหาในเรื่องของ ดินปลูกพืช แล้วก็ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยที่ยังไม่ถูกต้อง อีกอันหนึ่งก็คือ ดินปุ๋ยหรือศูนย์สดปชตัวนี้จะเป็น ส่วนที่จะทำให้เกษตรกรได้ ตอบสนองในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตร ซึ่งเราจะเชื่อมโยงไปสู่ในเรื่องของกลุ่มแปลงใหญ่ ในอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ ในส่วนของการดำเนินงานของสดปช ในปัจจุบันนี้ในอำเภอกุดข้าวปุ้นเราได้ให้มีการบริการตรวจดิน แล้วก็ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ ในส่วนนี้เราจะมีการจัดทำเป็นแปลงเรียนรู้ ซึ่งจะอยู่ในพื้นที่ หลักๆก็จะอยู่ในพื้นที่ของตำบลแก่งเค็ง ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยสั่งตัดเกี่ยวกับมันสำปะหลัง ในส่วนหนึ่งของสดปช ในส่วนของการบริการให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนหรือเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอกุดข้าวปุ้น โดยจะเป็นวิทยากรเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ บูรณาการการทำงานภายใต้องค์การอบตไม่ว่าจะเป็นอบตของโนนสวาง ของแก่งเค็งของกุดข้าวปุ้น รวมกระทั่งถึง บูรณาการการทำงานภายใต้ของกลุ่มแปลงใหญ่ ซึ่งมีอยู่ในอำเภอกุดข้าวปุ้น การดำเนินงานสดปชของอำเภอกุดข้าวปุ้น เรามีเครือข่ายในการดำเนินงาน ทุกตำบลนะคะ ประกอบไปด้วยตำบลข้าวปุ้น ตำบลกาบิน ตำบลหนองทันน้ำ ตำบลแก่งเค็ง และตำบลโนนสว่าง เพื่อเป็นการขยายการให้บริการความรู้ในด้านดินปุ๋ยให้กับประชาชนในพื้นที่ของอำเภอกุดข้าวปุ้น สำหรับในปี 2565 นะคะ เราได้มีการ วางแนวทาง โดยสำนักงานเกษตรอำเภอร่วมกับกลุ่มสดปช แก่งเค็งหมู่1นะคะ ได้วางแนวทางการดำเนินงานไว้โดย เรามีการจะดำเนินการนะคะในปี 65 โดยวางแผนการดำเนินงานไว้ 5 ปีนะคะ แผนพัฒนาในเรื่องของดินปุ๋ย โดยจะใช้เป็นโมเดลของอำเภอกุดข้าวปุ้น ภายใต้สโลแกน เอาดินนาเข้าคลินิก ทำไมเราถึงใช้สโลแกนนี้ก็คือเพื่อให้เกษตรกรนะคะมีผลผลิตหรือได้ทราบในเรื่องของสภาพดินของตัวเองว่าปริมาณธาตุอาหารที่ยังมีอยู่ในดินของตนเองมีมากน้อยเท่าไหร่ ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ก็คือสภาพดินที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันมีโรคหรือมันมีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะคะคล้ายๆกับคนป่วยที่ต้องไปหาหมอในเรื่องของดินก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็เลยคิดร่วมกับทางกลุ่มสดปช.ว่าเราจะเอาดินนาเข้าคลินิก ก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูการผลิตในปี 2565 ซึ่งเราจะเริ่มดำเนินการนะคะ วางแผน 5 ปี เพื่อให้ครอบคลุมทั้ง 5 ตำบลในพื้นที่อำเภอกุดข้าวปุ้น ตัวนี้เป็นแนวทางพัฒนาของสดปช.ในประเด็นที่ 1 แนวทางพัฒนาตัวที่ 2 ของสดปช.กุดข้าวปุ้นนะคะ ก็คือการจัดทำธนาคารเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสด โดยเฉพาะในเรื่องของถั่วพร้าปอเทือง ในส่วนนี้เราจะดำเนินการในช่วงการปลูกหลังนานะคะ ซึ่งเราได้บูรณาการทำงานร่วมกับทางพัฒนาที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ การจัดทำเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ก็คือส่วนที่1นะคะ เกษตรกรจะลดในเรื่องของการเผาในช่วงหน้าแล้ง ในส่วนที่2ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งเช่นกัน การดำเนินงานของสดปช.หมู่ 1 ตำบลแก่งเค็ง เราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอำเภอ ภาคส่วนในระดับจังหวัด ภาคส่วนในของอบต.ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในส่วนหนึ่งสดปช.จะมีการบริการให้กับเกษตรกรในพื้นที่โดยมีการวางแผนให้ครบทั้ง 5 ตำบล ในส่วนนี้ก็จะเป็นการให้เกษตรกรสามารถที่จะมีความรู้ในเรื่องของดิน ในเรื่องของปุ๋ย สามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยตัวเอง ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งเป็นแนวนโยบายของอำเภอกุดข้าวปุ้นค่ะ